สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะวันนี้ เรานำเสนอร้านกาแฟขวัญข้าวนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะนะคะพิกัดอยู่ตรงที่ ตรงกันข้ามโรงพยาบาลห้าสิบพรรษาอุบลราชธานีนะคะ ซอยตรงกันข้าม ถ้าเราขับรถไปนะคะจะมี ปั๊มปตทเนาะจากนั้นก็จะมีตลาดแสนสุขเลยตลาดแสนสุขไปนิดนึงนะคะจะเป็นทาง ทางชาวบ้านเราเนี่ยแหละค่ะก็จะทางดีอยู่นะคะก็เข้าไปนะคะก็จะถามว่าถามคนแถวนั้นว่าร้านอาหารที่เปิดใหม่ร้านขวัญข้าวอยู่ตรงไหน ถามแล้วก็เข้าไปได้เลยค่ะท่านจะไม่ผิดหวังนะคะอาหารเขาถูกนะคะคุณภาพดีมากเลยกาแฟอร่อยสุดๆนะคะ ซึ่งกาแฟของเขาใน signature ของร้านก็อร่อยมากๆเลยนะคะเราลองชิมมาแล้วอร่อยที่สุดเลยนะคะกินแล้วก็อิ่มแล้วก็ห่อกลับบ้านด้วยนะคะ สุดยอดของกาแฟนะคะและน้ำที่เขาใช้ปรุงกาแฟนะคะ คิดว่าในที่เดียวนะคะจังหวัดอุบลที่เห็นมานะคะ เขาใช้น้ำแร่ในการปรุงนะคะน้ำแร่นี่ก็คือมี ส่วนผสมของแร่ธาตุนะคะทำให้เราได้รับแร่ธาตุจากอาหารและเป็นน้ำที่กรองสะอาดและมีแร่ธาตุอาหารในน้ำให้ครบนะคะไม่ทำลายแร่ธาตุเลย
เห็นไหมเขาบอกแล้ว
นะคะนำมาใช้กาแฟแล้วก็ปรุงอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆลองไปชมนะคะแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ ใหม่สดเลยนะคะและจะเห็นต้นข้าวนะคะตอนนี้กำลังดื่มกาแฟนะคะฟินมากเลยค่ะ เพื่อนๆมองไปที่นานะคะจะมีที่นาเขาโล่งกว้างใหญ่มากเลย นะคะมีที่ ชมต้นข้าวสีม่วงนะคะ ใครๆอาจจะไม่เคยเห็นเนาะเราเพิ่งเห็นวันแรกนะคะครั้งแรกในชีวิตต้นข้าวสีม่วง ยังไม่เคยเห็นนะคะไปชมได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ